ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FH Auto Review ช่องที่คุณวางใจได้สำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึกอย่างละเอียด เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ที่กำหนดมาตรฐานใหม่แห่งการเดินทางของครอบครัว และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการออกแบบที่ปลอดภัย ประหยัดพลังงานและหรูหราในรูปแบบที่ใช้งานได้จริง รถรุ่นนี้คือ Toyota Minivan 7 ที่นั่งรุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นการสานต่อชื่อเสียงอันยาวนานของรถมินิแวนจากโตโยต้าไม่ว่าจะในชื่อ Sienna สำหรับตลาดอเมริกาเหนือหรือในบางประเทศอาจมาในชื่อ Previa ที่ถูกพัฒนาใหม่มินิแวนรุ่นนี้ยังคงเป็นต้นแบบขององค์การขับขี่ที่สะดวกสบายสำหรับครอบครัว เราจะพาคุณเจาะลึกตั้งแต่ดีไซน์ สเปคสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยไปจนถึงการใช้งานจริง เพื่อดูว่ารถรุ่นนี้คู่ควรกับชื่อเสียงของมันหรือไม่ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Minivan ปี 2026 คือความลงตัวของความเรียบหรูและการใช้งานจริง ตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนลู่ลมเพื่อลดแรงต้าน เพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน กระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นเสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ดูทันสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เฉียบคม เพิ่มความรู้สึกทรงพลังแม้ยามจอดอยู่กับที่ เส้นข้างตัวรถดูสะอาดตามือจับประตูและรางประตูเลื่อนด้านหลังถูกออกแบบให้กลมกลืนไปกับตัวรถอย่างลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัยไฟท้ายเลดแบบพาดยาวด้านหลังช่วยเสริมความสปอร์ตในขณะที่ยังเน้นการมองเห็นและความปลอดภัย ขุมพลังของ Toyota Minivan ปี 2026 ยังคงยึดแนวทาง Hybrid ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรแบบ 4 สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าโดยให้กำลังรวมประมาณ 245 แรงม้าระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐาน และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าให้เลือกในบางรุ่น สมรรถนะโดยรวมให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ตอบสนองได้ดีในทุกสถานการณ์พร้อมกับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมประมาณ 36 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นขับหน้าและประมาณ 35 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นขับ 4 ถือว่าเป็นรถมินิแวนที่ประหยัดน้ำมันที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ห้องโดยสารของ Toyota Minivan ปี 2026 มีการออกแบบเพื่อความกว้างขวาง สบายและยืดหยุ่นรองรับผู้โดยสารได้ 7 คนแบบเต็มที่ด้วยเบาะ 3 แถวเบาะแถวแรกและแถว 2 เน้นความหรูหรา หุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพดีและมีฟังก์ชันเลื่อนเอนอัตโนมัติในบางรุ่น เบาะแถวที่ 2 เป็นแบบกัปตันซีทอ พร้อมที่วางแขนและพื้นที่วางขากว้างขวาง ส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับราบลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ การจัดวางภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบายของทุกที่นั่ง พร้อมช่องชาร์จ USB จำนวนมากช่องวางแก้ว และช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่ง หลังคากระจกพาโนรามาในบางรุ่นยกระดับความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารสว่างและน่าประทับใจ ด้านเทคโนโลยีถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางแดชบอร์ดรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto และ Amazon Alexa Interface ใหม่ของ Toyota ใช้งานง่าย ลื่นไหลและสามารถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ผ่านระบบ OTA ได้อีกด้วยมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอ Head Up Display ในรุ่นบนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีระบบความบันเทิงพร้อมหน้าจอความละเอียดสูง ช่อง HDMI และหูฟังไร้สายเสริมด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL ที่ให้ประสบการณ์เสียงคมชัดรอบทิศทาง ในด้านความปลอดภัย Toyota Minivan ปี 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบป้องกันการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบไฟสูงอัตโนมัติและระบบอ่านป้ายจราจรอีกทั้งยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ถอยจอดให้ความมั่นใจยิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กแรงดึงสูง ลดแรงกระแทกและติดตั้งถุงลมนิรภัยทั่วห้องโดยสาร ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้อย่างมั่นใจ อีกจุดเด่นของมินิแวนรุ่นนี้คือความใช้งานง่ายและสะดวกสบาย ประตูบานเลื่อนด้านข้างสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เข้าถึงเบาะแถวหลังได้ง่ายแม้ในที่จอดรถแคบพื้นที่เก็บของด้านหลังออกแบบให้โหลดของได้สะดวก ฝากระโปรงท้ายแบบเปิดอัตโนมัติและระบบเปิดแบบแฮนด์ฟรีมีให้ในหลายรุ่น พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขนของจำนวนมาก หรือการเดินทางพร้อมผู้โดยสารเต็มคัน ด้านการขับขี่ Toyota Minivan ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหนือความคาดหมาย เครื่องยนต์ไฮบริดทำงานเงียบและลื่นไหล แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การเร่งออกตัวในเมืองคล่องแคล่ว ขณะขับขี่บนทางไกลช่วงล่างดูดซับแรงกระแทกได้ดีเสียงรบกวนจากถนนถูกเก็บไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยชะลอรถพร้อมชาร์จไฟกลับไปยังแบตเตอรี่ได้อย่างราบรื่น ให้ความรู้สึกเบรกที่เป็นธรรมชาติ การควบคุมพวงมาลัยเบาและแม่นยำ ทำให้ขับง่ายในเมืองและมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับรุ่นย่อย Toyota มีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการ ตั้งแต่รุ่น LE ที่ให้ความคุ้มค่าสูงมีฟีเจอร์พื้นฐานครบถ้วนรุ่น XLE เพิ่มความหรูหราด้วยเบาะหนังประตูไฟฟ้าและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ รุ่น XSE เน้นความสปอร์ตทั้งการตกแต่งและระบบช่วงล่างที่ปรับจูนพิเศษ รุ่น Limited และ Platinum เติมเต็มประสบการณ์ระดับพรีเมียมด้วยเบาะระบายอากาศ ระบบนำทางจอภาพขนาดใหญ่ขึ้นและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ทุกรุ่นถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ครอบครัวและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ลูกค้ายังสามารถเลือกปรับแต่งภายนอกและภายในได้ตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังลวดลายล้อแม็กวัสดุภายในหรืออุปกรณ์เสริมสำหรับการเดินทาง โตโยต้ายังรักษาจุดแข็งในเรื่องความทนทานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานระยะยาว ในตลาดต่างประเทศโตโยต้าเตรียมแผนขยาย line-up ด้วยรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วนรองรับแนวโน้มการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยยังคงรักษาขนาดห้องโดยสาร ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพไว้ครบถ้วนรุ่น PHEV จะมีระยะทางขับด้วยไฟฟ้าล้วนราว 70 กิโลเมตร ขณะที่รุ่น BEV จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเต็มระบบและมีความจุแบตเตอรี่ที่เพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองและระยะทางไกล สรุปแล้ว Toyota Minivan 7 ที่นั่งปี 2026 เป็นมินิแวนที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าความปลอดภัยระดับสูงและความประหยัดจากระบบไฮบริดเหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่สามารถรองรับกิจกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล โตโยต้ายังคงพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้นำในตลาดรถมินิแวนที่ครอบคลุมทั้งความคุ้มค่า ความมั่นใจและความพึงพอใจที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวแบบเจาะลึกนี้จาก FH Auto Review หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและคำแนะนำในการเลือกซื้อรถที่น่าเชื่อถือ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป